นายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายศักดาเกตแก้วรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและคณะทำงานจากส่วนราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมค่ะ ซึ่งการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ในบริบทของจังหวัดอุดรธานี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ในฐานะประธานคณะทำงาน ได้มีข้อสั่งการให้ผู้ที่ได้รับตำแหน่งแต่งตั้งเป็นคณะทำงาน และเลขานุการคณะทำงาน ดำเนินการเชิญประชุมคณะทำงานย่อยด้านที่รับผิดชอบ เพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินการกำหนดรายละเอียดแผนงานและงบประมาณ เพื่อให้ประธานคณะทำงาน อำนวยการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทราบโดยเร็ว โดยในที่ประชุมค่ะมีเรื่องพิจารณาร่วมกัน สาม เรื่องคือ หนึ่ง เพิ่มองค์ประกอบคณะทำงานย่อยด้านการประชาสัมพันธ์และการตลาด สอง ร่างระเบียบหลักเกณฑ์การพิจารณาอนุญาตให้ใช้ชื่อหรือตาสัญลักษณ์งานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และ สาม ค่ะ ร่างสัญญาการเป็นเจ้าภาพการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ฉบับแก้ไข เรื่องรับรองรายงานการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ
ประเด็นมากเลยฮะโดยเฉพาะ
เอ ไอ พี เอส เนี่ยต้องนำเรียนว่าจะประกอบด้วยสมาชิกถาวรห้า ห้า ห้าท่านนะคณะกรรมการห้าท่าน ทีนี้ก็เลยมีส่วนตัวก็จะมี connection กับคณะกรรมการท่านหนึ่งก็เลยไปขอความเห็นว่าเขาอยากเห็นอะไรตอนที่เขาจะมามา site inspection เราในประมาณเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาเขาก็เลย